เอาเลยเนาะพร้อมยังนินจาพร้อมยังเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะโอเคไหมคะพร้อมไหมคะ
สวสวัสดีครับสวัส
อ่ะสวัสดีครับก่อนอย่างแรกสวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นินจาจะมาเล่นเกมกับคุณแม่กันนะคะโดยเรามี flashcard ใช่ไหมคะอ่าเรามี flashcard แล้วถ้าสมมติว่านินจาตอบถูกคุณแม่จะให้วิตามินซีอ่ะพร้อมยังวะ อ่ะพร้อมยัง อ่ะอันแรกแล้วนะพร้อมยังคะพร้อมแล้วอ่ะอันนี้คือ อะไรนะคะ อะโวคาโดเอาไปเลยหนึ่งชิ้น อันที่สองอันที่สองจะตอบได้ไหม อันนี้ใช่อะไร เอคือ เอคืออะไรคะ เอคืออะไร เย้เคคือไก่เย้ มีอีกไหมนี่ได้สองชิ้นแล้วนะได้สองอันแล้วนะ อันนี้นะ อันนี้คือ อะไรนะ บรอกโคลีเย้ บรอกโคลีได้อีกหนึ่งชิ้นได้เยอะมากเลย เอาอันนี้เอาอันนี้ยากหน่อย ยากไหมอันนี้คือ ชีสเหรอ ใครชอบกิน ใครชอบกินนินจาชอบกินเย้ ได้อีกแล้วอันนี้ล่ะคะ เออ เอ้ยอะไรนะ ป๊อปคอร์นเหรอใช่ป๊อปคอร์นเหรอ มันคือ corn corn คือข้าวโพดว้าอันนี้อดได้วิตามินซีเลยเดี๋ยวเราตอบอันต่อไปนะคะโอเคไหมคะ อันนี้อ่าง่ายๆอันนี้คือ แครอทแครอทค่ะเพื่อนๆเย้ได้หนึ่งอัน อันนี้ล่ะอันนี้จะคิดว่านินจาจะตอบได้ไหมอ่ะอันนี้คือ Chicken เย้ chicken ได้ไปเลยหนึ่งชิ้นใหญ่ อันนี้ล่ะค่ะอันนี้ยากหน่อยอันนี้คือ Pumpkin ฟักทองตอบถูกแล้ว หนึ่งชิ้นค่ะ อ๋อเนี่ยหนอหัวใหญ่ รางวัลหนึ่งชิ้นรางวัลหนึ่งชิ้น อันนี้คืออะไรคะเพื่อนๆอะไรนะ Tomato ไม่ใช่ potato tomato อันนี้ตอบผิดนะคะต้องเป็น tomato นะคะ tomato คือ มะเขือเทศอีกอันนึงค่ะอันนี้คือ fish คืออะไรคะ เย้ ได้อีกหนึ่งชิ้นไปเลย อันสุดท้าย อันสุดท้าย อันสุดท้ายนี้แม่ว่ายากนะ แม่ให้สองชิ้นเลย อันนี้คือ อะไรนะ ไม่ใช่ อันนี้มันคือกระเทียมลูก กระเทียมที่เอาไว้ใส่ผัดผัดอ่ะ มันคืออะไรลูก ภาษาอังกฤษ จำได้ไหม จำได้ไหม จำได้ จำได้ไหม จำไม่ได้จริงเหรอ กาอะไรนะ แม่เดาให้ garlic garlic นินจาตอบผิดนะครับ นินจาตอบเป็นกาเลต มันไม่ใช่ป๊อปคอร์นยี่ห้อกาเลตนะลูกนะ มันคือกาลิกนะครับ คืออะไรนะ กระเทียม ไม่เอาครับไม่ดีเลย อันนี้ตอบผิดนะคะ ไหนดูซิว่านินจามีทั้งหมดกี่อันแล้ว วิตามินซีมีทั้งหมดกี่อันที่ได้รางวัลไป ดูซิได้รางวัลไปกี่อันเนี่ย เยอะมากเลยแอบไว้เนี่ย โอ้ยเยอะมากเลย โอ้เยอะมากเลย เออ อันนี้คือได้รางวัลไปเนี่ย คืนนี้กินได้ไหมคะ กินได้ไม่เกินกี่ชิ้นไหนบอกคุณแม่สิ สองชิ้น นอกนั้นก็เก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ นินจาขอไปกินไอติมแล้วไปแปรงฟันก่อน เอ้ย ไม่ใช่ นินจาขอไปกิน วิตามินซีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวนินจาจะไปแปรงฟันนะคะเพื่อนๆ
ไม่สบาย
ว้าย ไม่เกี่ยวกันวิตามินซีทำให้แบบมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงใช่ไหมคะ ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงใช่ไหมครับ โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนินจานะคะ บ๊ายบายครับ เอาแบ่งวิตามินซีเพื่อนๆด้วย <laughs>